ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Pure Sport Equipment from Japan นะครับ เราจะมารีวิวเสื้อแบดกันดีกว่านะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเสื้อแบดของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ เป็นของ Yonex นะครับผม ก็รุ่นนี้จะมีทำด้วยกันตอนนี้ สาม สีแล้วนะครับ คือสีส้มตัวนี้นะครับ แล้วก็สีกรมท่านะครับ แล้วก็สีขาวนะครับ ขาวส้มกรมท่านะครับ กรมท่าส้ม แล้วก็ตัวนี้เป็นส้มขาวนะครับ เอ่อ เราจะเห็นทีมชาติญี่ปุ่นใส่ทำการแข่งขันในหลาย ๆ รายการนะครับผม ตัวนี้ก็ Yonex ก็ทำให้เฉพาะทีมชาติญี่ปุ่นนะฮะ เดี๋ยวผมเอานามบัตรร้านออกก่อนนะครับ อ่า นี่เรามาดูรายละเอียดเสื้อกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมวางนี้ดูนะครับ นี่ฮะ รายละเอียดเสื้อนะครับ ข้างๆจะเป็นแถบขาวนะฮะ แล้วก็จะมีลายสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับคล้ายๆกับเป็นสัญลักษณ์ของ Victory นะฮะ คือชัยชนะนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ Yonex นะครับ แล้วก็ป้าย Very Cool ตัวนี้ Made in Japan นะครับ นี่เลย ไซส์ S นะครับ ตัวนี้ไซส์ S นี่ Very cool นะครับ Yonex ไซส์ S Made in Japan เอ่อเรามาดูผ้ากันดีกว่านะฮะ ข้างหลัง ข้างหลังก็เรียบๆครับ ไม่มีลวดลายอะไรนะฮะ ถ้ารุ่นเก่าเนี่ย รุ่นปี สองพันสิบห้า เนี่ยเขาก็จะเป็นลวดลายข้างหลังหน่อยนะฮะ เราเคยรีวิวกันไปแล้วนะครับ ใน ในคลิปเรานะฮะ ผ้าเนี่ย เอาตรงแถบข้างๆก่อนนะครับ แถบข้างๆเนี่ย จะเป็นผ้าเหมือนผ้าลื่นๆนะฮะ เหมือนผ้าลื่นๆนะครับ แถบข้างนะครับเนี่ยนะแต่ว่าตัวเสื้อเนี่ยก็จะ ตัวเสื้อก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นผ้าเวลิคูนะฮะ เนื้อผ้าเขาจะเย็บละเอียดนะครับ แต่ว่าเบาและบางมากนะครับ ตัวนี้เบาบางมากนะฮะ นี่เลยนะครับ มาดูคอนะฮะ คอสวยงามนะครับ ตัวคอ คอเนี่ยเขาจะเดี๋ยวผมเอาไปไปข้างล่างก่อน <laughs> นะฮะ ตัวคอเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเย็บเหมือนเหมือนเหมือนคอวีนะฮะ แต่ว่าเขาจะเย็บผ้าตรงนี้ติดตรงขึ้นมานะฮะเนี่ยก็ดูเก๋ดีนะครับ โลโก้ Yonex นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกลมๆนี่ แขนเสื้อก็เป็นขีบขาวนะครับผมนะฮะ ก็ถ้าเป็นสีกรมเนี่ยก็จะขีบสีส้มนะครับขีบสีส้ม เป็นรุ่นใหม่ของ Yonex นะครับ เป็นเสื้อรุ่นทีมชาติญี่ปุ่นนะฮะ ก็ใครสนใจนะครับ ก็ pre-order เข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน Pre-order Sport Equipment from Japan นะครับ นี่ร้านเรานะฮะ ก็ นามบัตรก็อยู่ตามนี้นะครับ เบอร์โทรไลน์นะฮะ ครับ ก็วันนี้ร้านเราก็ขอจบการรีวิวนะครับ เสื้อแบดมินตันรุ่นทีมชาติญี่ปุ่นนะครับของ Yonex นะฮะ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ